อยากโดน King Face Justify ใส่หน้า แล้วก็ฟาดไป ฟาดไป แล้วก็ฟาดต่อ ฟาดยับ นี่โอล่า โอล่าไงล่ะ เอาละครับผมวันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม7บาปกันอย่างเช่นเคยนะฮะ ซึ่งวันนี้เราก็ยังอยู่กันในคอนเทนต์ของเมลิโอดัสตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าในวันนี้ผมจะใช้ทีม meta ที่ผมเล่นนะครับ ที่ทีมงานผมเล่น หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่เล่นเนี่ย ไปลง PP กันในคลิปนี้ เป็นทีม meta ที่ผมว่าน่าจะเก่งที่สุดแล้วมั้งนะครับของดัตตัวนี้นะ ถ้าไม่นับแบบลูเชลที่มันต้องใช้ passive นะ ซึ่งตัวนั้นนี่คือมันต้องมั่นใจจริงๆว่าเปิดก่อนน่ะ แต่ว่าใน meta หลังๆเนี่ยลูเชลเปิดก่อนมันยากนะครับ คือพลังต่อสู้มันก็ไม่ได้สูงเหมือนแต่ก่อนแล้วไง ก็เลยต้องใช้เป็นทีมนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทีมนี้เป็นทีมอะไรนะครับที่เป็น meta ในตอนนี้ ไปดูกันฮะ นี่เลยทุกคน เป็นทีมของเมลิโอดัส คูแซก เคียว แล้วก็เซลดิสเขียวนะฮะ แน่นอนว่าเซลดิสเขียวเนี่ย combo คู่กับเคียวนะครับเพื่อเอา passive ของเซลดิส ส่วนตัวเคียวก็แน่นอนว่ามี Ignite นะครับหรือว่าเผาไหม้ คือแบบเบิ่มๆเลยอะ turn แรกอะแล้วก็ตัวของคูแซกเนี่ยมันจะมี skill ลดเกจ ulti ด้วยนะครับ คือแบบ play safe มากๆเลยก็คือ skill 2นะฮะนี่ลดเกจ ulti 1ลูกคล้ายๆกับเมอร์ลินเขียวนะครับ แล้วก็ ยังมี passive นี่ด้วยนะฮะ ถ้าอัศวินพวกพ้องของเราเป็นเทพอสูรหรือว่าเผ่าปีศาจจะใช้ skill เดี่ยวกับศัตรูใน PP เนี่ย แล้วถ้าไม่เกิด critical เนี่ย จะสร้าง damage เพิ่มเติม 40%ด้วย ก็คือว่านอกจาก critical แรงแล้ว ถ้าไม่ติด critical เนี่ยแรงกว่า <laughs> นะครับ หรือว่าแรงพอๆกันเลย คือแบบ มันแรงจัดอะ passive เนี่ยคือ combo กับดัตได้เลยอะ ยิ่ง combo กับเซดิกเขียวด้วยนะที่เป็น passive เนี่ย คือถ้าเรายิ่งใช้ skill critical นะครับมากเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้นะฮะ ถ้าเซดิตอยู่บนสนามแล้วก็ถ้า passive นี้ทำงานเนี่ย โอกาส critical หรือว่า damage critical มันจะลดลง ซึ่งมันจะ combo กับ passive ของคูแซกพอดีนะครับ ถ้าลงมาในสนาม 3 ตัวนะ แต่ก็นั่นแหละนะครับ คงไม่มีใครรอดแบบเกิน 2-3 turn หรอกมั้งนะทีมเนี่ย
Yeah, boy.
คือมันเบิ่มๆของจริง ส่วนอาหารผมก็จะกินเป็นเพิ่ม damage ไปละกัน
Okay.
คือโอกาสเปิดก่อนของทีมนี้มีไหมมี แต่ว่ามันค่อนข้างน้อยนะครับ ถ้าเจอทีมของ King Face นะฮะ เพราะว่า King Face เนี่ยจะมีพลังต่อสู้ CC ที่เยอะกว่านะครับ ถ้าโดยรวมของทีมนะ แต่ว่าใครกลัวไหม ไม่กลัวนะครับ ผมไม่กลัว อยากโดน King Face Justify ใส่หน้า มาดิครับ มาตาแรกแบบชั้นสูงเบิ่มเบิ่มแชมเปี้ยน2คือเมื่อกี้ก็อัดคลิปไปก่อนแล้วแต่ว่า <laughs> ลืมบอกทีมงานว่าจะเข้ารหัสนะฮะ ก็เลยเรียบร้อยฟรีไป <laughs> มาตาแรกนะครับ เจอกับทีมของคิงแล้วก็เคียว คิงเคียว ผมได้เปิดก่อนด้วยนะฮะ มา turn แรก จัดไปแบบเบิ่ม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 เลยแหละ เราก็ฟาดที่คิงไปเลยแล้วกันใช้คูแซกฟาดไปก่อนนะครับ เพื่อเอา passive ของดัตนะฮะ นี่เลยตีเดี่ยวไป2 skill แล้วก็ดัตฟาดดิ ดัตฟาดไป นี่โอ้โหคูแซกก็ตายแล้วมั้ง เนี่ยแล้วก็ฟาดปิดฉากเนี่ยก็จบแล้วเนี่ย <laughs> คือแบบคูแซกก็ตายแล้วอ่ะทุกคนไม่ต้องใช้ดัตเลยอ่ะแค่คูแซกตัวเดียวก็แพ้แล้วอ่ะ <laughs> โคตรแรงผมบอกเลยโคตรแรง มาครับเป้าหมายต่อไปผมจะจัดการตัวของโกเทอร์แล้วกันเพราะว่าโกเทอร์เนี่ยมันจะมีแบบพวกเลื่อนขั้นกงเลื่อนขั้นการ์ดไง ต่อยที่เคียวอ่ะ หรือว่าจัดการเคียวก่อนดีนะ จัดการเคียวก่อนดีกว่าเพราะว่าคูแซกมันเป็นธาตุสีฟ้าด้วยนะครับธาตุน้ำ เราจัดการธาตุไฟไปก่อนนะฮะจะได้ง่ายๆไง แต่ว่าโกเทอร์มี passive Ignite ที่มากกว่านะเราจัดการไปเลย ขอต่อยหน่อยสิ เนี่ย skill ดัตไม่ออกก็ทุบได้เหมือนกันนะทุบหมู่ได้เหมือนกันมา นี่นี่นี่ไงเราแล้วก็ฟาดที่คูแซกเนี่ย เฮ้บ ปาบ ตายแล้วเฮ้ยเกรงใจดัตบ้างเอามาโชว์ดัตแต่ว่าคูแซกนี่คือเฉิดฉายจัดๆ <laughs> มาฮะ อีกฝ่ายก็ GG แล้วแหละนะครับคือ damage เขาตายหมดแล้วเรียบร้อยนะฮะกดออกไปเลย โอเค GG มาครับผมตาที่2นะ ผมขอการ์ดดัตเยอะๆหน่อยคือตาแรกเนี่ยการ์ดดัตไม่ค่อยออกนะฮะออกมาตั้งแต่ตอนช่วงแรกก็คือจบเลย นะ turn 2การ์ดดัตหายไปไหนไม่รู้นะฮะ มาเจอทีมดัตกับป๋าเชอร์วันโดนเปิดก่อนซะด้วย โดนเปิดก่อนอย่างนี้มันเท่ไปหรือเปล่าโดนเปิดก่อนเนี่ยมาครับผมจะจัดการตัวของดัตตัวนั้นก่อนเลยแล้วกันนะอีกฝ่ายเนี่ยเอ้ยเขาใช้ป๋าตีเคียวคือต้องปั๊ม damage ของเคียวไปก่อนเพราะว่าถ้าเคียวรอดไปได้เนี่ยมันจะมี passive Ignite ไง ก็คือเขาเลือกตีถูกแล้วแหละ นะฮะเรียบร้อยเคียวบอกว่า GG ถือว่ายังไม่เป็นไรนะฮะยังได้อยู่มาครับผมจะจัดการคุณแล้วแหละนะฮะอีกฝ่ายใช้คูแซกตีไปเลยนะครับนี่ตีอย่างนี้ไปเลย ไม่ติด critical แต่ว่าแรงโคตร นะฮะ ฟาดไปนี่ไงรู้ไหมว่าแรงขนาดไหนอ่ะดูด้วยดูด้วย critical ไม่เกิดแต่ว่าฟาดเหมือนกันไป ตีตีไงแล้วตาย ตายหมดผมบอกเลย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
ก็ระเบิดหมดอะจังหวะเนี้ยเจอแบบทีมระดับพระกาฬอะ อีกฝ่ายมีโอ้โหมาร์กาเร็ตนะ ก็ได้อยู่มั้งก็ได้อยู่จานก็ได้อยู่แหละมาครับมาฮะแต่เรามีคูแซกไงป๋ายอมเปิดอันตรง ulti ใส่พี่มันยากนะไอ้น้อง ตีคูแซกว่ะอุ้ยตี3ด้วยว่ะเอาเรื่องจัด โย โยยังเพื่อนผมยังไม่ตายนะใจเย็นนะป๋า ใจเย็นนะฮะ ไปครับผม แล้วก็ฟาดเอลิโอดัสฟาดหน่อยสิ นี่ไงเราหนึ่งลูกแล้วก็ฟาดไป ฟาดไป แล้วก็ฟาดต่อฟาดยับ นี่โอล่าโอล่าไงล่ะ รู้จักโจโจ้ปะโจโจ้อะโอล่าเนี่ยแหละ <laughs> เรียบร้อย ออกเกม เป็นไงฮะ combo คูแซกกับดัตนะ คือถ้าไม่ติด critical มันก็แรงไงติดคลิกก็แรงไม่ติดคลิกก็แรงอย่างโกงฮะทีมเนี้ยนี่แหละครับผมเขาเลยบอกว่าทีมเนี้ยคือทีม meta ไงมาแรงขนาดนี้แหละนะครับ
Yeah, boy.
เบิ่มเบิ่มต่อให้ไม่มีพี่เคียวอ่ะเราก็ยังมีคูแซกกับดัต combo กันได้อะแถมเซอร์ดิตยัง combo กันได้อีกนะระดับพักการผมบอกเลย มาครับตาที่3เจอกับทีมอะไรนะฮะตานี้ ยังไงสิเจอกับทีมของ King Face อ่าฮะ อ่าฮะโดนเปิดก่อนอีกแล้ว แบบเบิ่มเบิ่มหรือเปล่าโดนเปิดก่อนแบบเบิ่มเบิ่มหรือเปล่าจานมาดิครับเลื่อนขั้นให้กับคิงมาชัวร์นะจังหวะนี้ โอเคแจสตี้โฟกับไอตัว โอ้โห โอ้โห โอ้เกินไปเปล่าการ์ดเกินไปเปล่าเพื่อน โอ้โหดู เฮ้ย เฮ้ยถามจริงโอ้โหเลือดดำตั้งแต่ turn แรกเลยเลย เกินไปเกินไปแล้วอ่ะเกินไปดูการ์ดเขาดิโกงเกินการ์ดอ่ะไปฮะแล้วก็ตีคิงไปแล้วก็ทุบดิดัดทุบหน่อยดิแรงไม่เข้าไหมดีกว่า ไปตีไงเราดูรุ่นด้วยดูรุ่นด้วยมาดิครับตีนี่ตีไงคิงเหรอ คิงเหรอคิงเหรอนี่อ่ะนี่ไม่ critical ด้วยเท่ดูดิการ์ดแม่งอย่างโกงอ่ะอีกฝ่ายอ่ะ ผมนี่ยอมเลย เออ Solo ไปดิจานดัดอ่ะ Solo ไปดิครับดัดอย่าไปกลัวดิ เฮ้ยเฮ้ยจานที่โฟว่ะฮึบ รู้เรื่องดิครับ รู้เรื่องดิครับรู้จักเมริโอดัส Solo เปล่า มา เราใช้ดัดฟาดไปเลยนะฮะเนี่ยฟาดไปก่อน แล้วก็ฟาดต่อ มาดิครับ ฮึบ ปาบปาบโอ้โหโคตรแรง critical โชว์หน่อย critical โชว์พี่หน่อยนี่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 แบบฟาดยับยับอะผมบอกเลย ulti ผมมาแล้วเทอรี่ว่าไงเป็นไงฮะ ไม่ไหวแล้วคือคิงมันการ์ดมันโกงเกินอ่ะตาแรกอ่ะเราต้องเล่นเอาจริงว่ะยังไงอ่ะเพื่อน เอา buff มาอีกแล้วแล้วก็ใช้โกเทอร์ไม่ทันแล้วนะ ผมมี ulti นะฮะ หรือเปล่าหรือว่าเทอรี่ไม่ได้นะครับเพราะว่าเทอรี่เพิ่งลงมาการ์ดไม่น่าจะมี ตีมา ไม่ได้แล้วนะฮะคือแพ้แล้วอีกฝ่ายเนี่ยเดี๋ยวดูว่าจันหมีจะเบิ่มๆขนาดไหน ulti ของเมลิโอดัตโตไปฮะแล้วก็ ฟาดที่มาร์กาเรตโตแล้วกันตีหมู่ไปเลยดีกว่าไหมจังหวะนี้เบิ่มเบิ่มไหมจาน อ่ะไม่เอา play safe ดีกว่าไป ulti ลด stack ด้วย ฮึบ โคตรแรงบอกเลยตี ที่จริงคือตีหมู่ก็ตายแล้วแหละแต่ว่าไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว คือเอา play safe ไง เผื่อแบบมันถึกไงทีมอีกฝ่ายถึกเลยเอา play safe ไปก่อนดีกว่าเรียบร้อยนะฮะตาที่3การ์ดเราโกงใช่ไหมโดน โดนพี่ ตาที่ 4 นะครับ เป็นไงฮะ ทีมนี้แหลมหรือเปล่านะ คนไหนที่มีตัวของเคียวเนี่ย ก็ไปหาคูแซกมาเล่นนะครับ หรือว่าหาดัตมาเล่น มันจะแรงมาก คือ combo กันเลย3ตัวเนี่ย มาครับผม เจอกับทีมอะไรตาที่ 4 เจอกับทีมของดัตแล้วก็ป๋า เฮ้ยผมได้เปิดก่อนเป็นไปได้หรือเปล่า ตัวนี้ผมไม่ค่อยได้เปิดก่อนใครเลยชาวบ้านเขานี่คือเปิดก่อนยับยับเลย นี่คือตาแรกหรือเปล่าไม่ใช่ดิตาที่2นะ ตาแรกก็เปิดก่อนเหมือนกัน อ่ะตีไปนะฮะ คือจบแล้วแหละอีกฝ่ายนะ GG นี่ไง แล้วก็ฟาด ที่จริงคือฟาดแบบฟาดหมู่ก็ได้นะ ถ้าอยากประหยัดการ์ด แต่ว่าก็ช่างมันนะครับ เราก็ชนะอยู่ดีนะตานี้
Okay.
มายังไงรวมการ์ดของโกเทอร์ เล่นขั้นหมู่ แล้วก็ใช้ป่าฟาด ใช้ป่าฟาดดัตฟาดเคียว โอเค โอเคโกอีกไนท์ใช่ไหม ไม่รอดหรอกนะเพื่อน มาครับ แล้วก็ใช้คูแซกนะฮะ ตีไป แล้วก็ดัดฟาดป่า ไป นี่ <laughs> ไหลเป็นน้ำ ฟาดโกเทอร์ แล้วก็ฟาดต่อ ฟาดต่อ นี่ไงแล้ว <laughs> แรงๆ เรียบร้อย GG นะฮะ ตานี้ ฟาด นี่ไงแล้ว แล้วก็ ulti ไปคูแซก ปิดงานหน่อยสิ อย่างเฟี้ยว โอ้โห โคตรเท่ โอ้โห 550,000แรงแรงกว่าดัตอีกเหรอ <laughs> แต่มันแรงจริงนะคูแซกเนี่ย เรียบร้อยนะฮะ ตาที่ 4 มาครับผมตาสุดท้ายนะวันนี้ ไหนปิดฉากสวยๆในตาสุดท้ายเนี่ย อยากเจอกับทีมเบิ่มๆตาสุดท้าย เจอกับทีมของคิงอีกแล้วนะครับคิงเฟสอีกแล้ว มาผมได้เปิดก่อนอีกแล้วตานี้ ผมจะตีที่คิงไปเลยแล้วกันนะฮะ ลาก่อยนี่ โอ้หลบหลีกด้วย โคตรเท่ โอ้โห หลบหลีกโชว์ไปหนึ่ง step ถ้วน <laughs> โอ้ยังเหวอเลยเมื่อกี้ <laughs> คือหลบหลีกโชว์เฉย เงิบ เมื่อกี้จะตีแบบว่าจะปิดเกมไวๆแล้ว <laughs> หลบหลีกเฉย โอเคนะครับผมเรียบร้อยนะฮะ5ตาวันนี้เป็นไงบ้างนะครับสำหรับคนที่มีทีมนี้มี meta ทีมนี้เป็นไงบ้างนะฮะผมว่าทีมนี้เป็นทีมหนึ่งถ้าเปิดก่อนนะ โอกาสชนะเนี่ยคือมีสูงมากนะครับโอกาสถึงแบบ 90-100% เลยอะนะครับโอกาสชนะนะแต่ว่าถ้าเปิดทีหลังเนี่ยก็จะมีโอกาสชนะเหมือนกันนะครับเพราะว่าเนี่ยคือผมเล่นไงดูด้วยดูตอนเจอทีมของคิงไงเห็นไหมตีทีหลังก็ชนะเห็นไหม เบิ่มเบิ่มไหมนะครับคือมันมี skill เจาะเกราะ3เท่าด้วยแหละต่อให้คิงโล่จะมีขั้น3หรือว่าขั้น2ขนาดไหนเนี่ย ถ้าเรามี skill เจาะเกราะมันจะสลายโล่ของคิงออกไปเลย นะครับคือคิงไม่มีโอกาสได้แบบสร้างโล่เลยอะถ้ามี skill นี้นะในมือ คือโกงมากนะครับ skill เนี่ยแล้วยิ่ง combo กับคูแซกด้วยนะครับคูแซกก็ตีเดี่ยวใช่ปะเป็นตัวละครตีเดี่ยวก็มี skill ตีเดี่ยว2ใบมันทำให้ตัวของดัตเนี่ยมี stack ที่เพิ่มขึ้นบวกกับตัวของ Ignite ของเคียวอีกคือแรงนะครับต่อให้คิงมันจะมีโล่ขนาดไหนอ่ะ ยิ่งมี Ignite ยิ่งมี skill เจาะเกราะเนี่ยเลือดหายเป็นน้ำเลยนะฮะก็เป็นที่การันตีแล้วว่าคนไหนที่บอกว่าคิงเนี่ยถ้ามีโอกาสได้เปิดก่อนโอกาสชนะมี 100% เนี่ยคือดูคลิปนี้เป็นไงฮะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทีมนี้จะชนะทุกตาเพราะว่าบางตาผมก็แพ้เหมือนกันนะครับเล่นนอกรอบผมก็แพ้เหมือนกันคือคิงเปิดก่อนโดนขั้น3ไป2ใบหรือว่า1ใบโอกาสแพ้มันก็มีแล้วแหละแต่ว่าถ้าผ่านไป turn ที่2เนี่ยแล้วถ้าตัวของดัตยังอยู่ในสนามเนี่ยโอกาสที่ดัตจะพลิกเกมเนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะครับโอเคทุกคนคลิปในวันนี้ก็มีเท่านี้นะฮะนี่ก็คือทีม meta ของทีมดัตตัวนี้ระดับเบิ่มๆแน่นอนนะฮะวันนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรหรือว่าเป็นเกมไหนก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีผม